คิดว่า คิดไม่ออก เออ นะคะ คิดไม่ออกนะคะ โอเคได้เลยนะคะ หลังจากนี้นะคะ ทุกคนจะ list รายชื่อแบบเข้าใจง่าย ๆ ตามนี้เลยนะคะ ทุกคนค่ะนะคะ เข้าใจทุกคนเลยนะคะ เวลาที่โค้ชให้ list รายชื่อมาเนี่ยหนึ่งร้อยรายชื่อใช่ไหมเออพอหนึ่งร้อยรายชื่อ เอ๊ะ ไม่รู้จะไปชวนใคร เออ ไม่รู้จักใครเลยนะคะ แต่ความหมายแท้จริงของการ list รายชื่อเนี่ยทุกคนฟังดีๆนะคะ ความหมายของการ list รายชื่อจริงๆเนี่ยคือการ list รายชื่อคนที่เรารู้จัก อ่านะคะให้ได้เยอะที่สุดนะคะ เหมือนบางทีเราที่เรา list มาน้อยๆเนี่ยเราอาจจะเกิดการคิดแทนและเออคนนี้ไม่ทำหรอกแบบนู้นแบบนี้เออ list เฉพาะคนที่เราอยากชวนมาทำธุรกิจจริงหรือจริงนะคะ แต่หลังจากนี้ให้ทุกคนตีความหมายของการ list รายชื่อใหม่ได้หรือได้ list เฉพาะคนที่เรารู้จักทั้งหมดตั้งแต่เราเกิดนะคะ จนถึงปัจจุบันเนี่ยเพื่อนสมัยเรียนประถมอนุบาล มัธยมมหาลัยนะคะบางทีเพื่อนข้างบ้านญาติญาติพี่น้องมันก็คือหนึ่งรายชื่อจริงหรือจริง โอเคไหมคะ get ไหมคะข้อนี้ โอเค ต่อไปนี้ทุกคนจะกลับไป list รายชื่อให้โค้ชเลยใช่ไหมคะ โอเค น่ารักที่สุดนะ โอเค ทีเนี้ยพอเราได้รายชื่อมาแล้วนะคะอ่ะพอเราได้รายชื่อมาแล้วทำยังไงต่อ ไปได้เลยไหมอ่ะแต่บอกไปได้เลย ถามว่ายังอ่ะฟังจะบอกว่ายังนะคะ ทีนี้พอเราได้รายชื่อมาแล้วต้องทำยังไงต่อคะกะอ่าก็บอกฟังก็บอกวิเคราะห์แล้วนะคะ หลังจากนี้นะคะ เพื่อพอเราพอคนบอกว่าให้ list รายชื่อมาหนึ่งร้อยคนนะคะ เราไปหาทั้งหนึ่งร้อยคนเลยไหมไม่ เพราะอะไรคะ เยอะเกิน โอเค ไม่เยอะเกิน โอเค ไปวันละห้าได้ไหมอ่ะได้ แต่ทางนี้ทางนั้นอย่าเพิ่งไปก่อนนะคะ พอเรา list เสร็จนะคะ จากนั้นเราจะมาคัดคนเกรด A นะคะ การคัดคนเกรด A เนี่ยเพื่ออะไร เพื่อการโดนปฏิเสธน้อยที่สุด เคยเจอไหมคะบางที พอคนบอกว่าให้เปิดรายชื่อฉันเปิดเลย ฉันไปเปิดใจเลยข้าม step ไปแล้ว สุดท้ายก็โดนปฏิเสธจริงหรือจริง ใช่ไหมคะ บางทีไปบ้านที่หนึ่งบ้านที่สองบ้านที่ห้าบ้านที่สิบสุดท้ายบ้านที่สิบเอ็ดเนี่ยรวมถึงตัวเราด้วย ใช่ไหมตัวเราก็ไม่อยู่แล้วใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นนะคะการคัดคนเกรด A เนี่ยจะทำให้เราอะนะคะโดนปฏิเสธน้อยที่สุด get หรือ get โอเคไหมคะหลังจากนี้ list รายชื่อเสร็จอย่าเพิ่งไปก่อนอย่าเพิ่งข้าม step ก่อนนะคะหลังจากนี้เรามาคัดคนเกรด A ได้เลยได้นะคะ step ง่ายๆนะคะการคัดคนเกรด A จะมีด้วยกันทั้งหมดสามประเภทนะคะคนประเภทแรกนะคะจะมีความอยาก อ่ามีความอยากอยากอะไรบ้าง อยากอ่ะอยากสวยไหมเนาะ <laughs> อยากสวยเออมันมันคนใต้ใช่ไหมโอเคนะอยากรวยอยากสวยใช่ไหมคะมีเป้าหมายอ่ะเอออยากสร้างบ้านอะไรแบบนี้ใช่ไหมคะอยากได้รถอ่ะไอเนี้ยคือคนมีเป้าหมายนะคะแล้วก็มีความอยากนะคะอ่ะต่อมา อ่ะอะไรอีก มีอำนาจในการตัดสินใจกับเงินก้อนนี้โดยที่ไม่ต้องไปปรึกษาอาเบไม่ต้องไปปรึกษาอาเดะอะไรแบบนี้เนาะโอเคนะคะต่อมา มีเงินเพราะว่าธุรกิจเราต้องลงทุนจริงหรือจริงนะคะต้องมีเงินหรือว่าสามารถหาช่องทางได้โอเคในบรรดาสามหัวข้อเนี้ยนะสามประเภทนี้ทุกคนคิดว่าอันไหนมาอันดับหนึ่ง ความอยากถูกต้องปรบมือให้หน่อยค่ะ ถูกต้องนะคะสิ่งแรกเลยคัดคนที่มีความอยากก่อนนะคะโอเคมีบางคนบอกว่าทำไมถึงไม่ไปหาคนที่มีตังก่อน โอเคนะคะเดี๋ยวเรามาดูสไลด์ไปพร้อมกันนะคะวิธีการคัดคนเกรด A นะคะวันนี้เรามีรายชื่ออยู่แล้วใช่ไหมคะที่ทุกคน list เมื่อกี้อ่ะให้ทุกคนทำตารางตามตามนี้เลยนะคะเหมือนที่กาเขาบอกทำไมไปหาคนมีเงินก่อนล่ะเขาสามารถลง เอ็ม ดี ได้เลยนะอ่ะถามหน่อยวันนี้ถ้าเขามีเงิน นะอำนาจก็มีแต่ไม่มีความอยากเนี่ย นะคะ สุดท้ายเขาลงไหม ไม่ลงจริงหรือจริงโอเคต่อมานะคะลองดูคนนี้มีเงิน นะคะแต่ไม่มีอำนาจ ในการตัดสินใจ นะคะแล้วมีความอยาก อ่ะแต่สุดท้ายอ่ะเขาไม่มีความ เขาไม่มีอำนาจในการตัดสินใจกับเงินก้อนเนี้ย สุดท้ายทุกคนคิดว่าเขาลงไหม อ่ะคนประเภทนี้เขาจะเรียกว่าคนเกรด B โอเคไหมคะต่อมาลองดูไปพร้อมกันนะคะคนนี้ไม่มีเงินเลย นะคะไม่มีเงินเลยนะคะ แต่มีอำนาจในการตัดสินใจ นะคะ มีความอยาก คนประเภทนี้เขาเรียกว่าคนเกรด A อ่ะในรายชื่อของเรามีไหมคะคนประเภทนี้ มีแสดงว่าเราไปหาเขาเลยได้ไหม อ่าโอเค อ่ะต่อมา คนเนี้ยมีหมดทุกข้อมีไหมคะใครมีในรายชื่อบ้าง มีไหมเออเนี่ยไปหาได้เลยนะคะคนแบบเนี้ยเขาเรียกว่าคน A บวกอ่ามีครบทั้งสามอย่างพร้อมเลยโอเคไหมคะโอเค อ่ะทีเนี้ย คัดคนเสร็จ ไปเลยไหม อ่า ไปเลยค่ะบอกไปเลยไม่รอแล้วอยากคืนทุนแล้วอะไรแบบนี้นะคะจริงๆไปหาเลยก็ได้นะคะแต่ว่าโอกาสการโดนปฏิเสธมากถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เออบางทีจู่โจมไปถึงบ้านสะใภ้จะไปสะใภ้เขาไงบางทีไปถึงบ้านอ่าไม่อยู่บ้านเดินสะใภ้กลับเอ๊ะอะไรแบบนี้ใช่ไหมเออโอเคนะคะต่อมาขั้นตอนต่อมานะคะก่อนที่เราจะไปหาเราต้องโทรนัดหมายแต่ก่อนที่จะโทรนัดหมายเนี่ยเราก็ต้องมาวิเคราะห์อีกทีหนึ่งจากการคัดคนเกรด เอ หลังจากเนี้ยเรามาวิเคราะห์ว่าเขาเป็นลูกค้าประเภทไหนเพื่อง่ายต่อการโทรนัดหมายได้เลยได้ โอเค นะคะก็ง่ายๆเลยนะคะการวิเคราะห์คนเกรด A เนี่ยหรือว่าการแยกประเภทลูกค้านะคะจะมีทั้งหมดสามกลุ่มด้วยกันนะกลุ่มแรกคนที่ชอบธุรกิจไหนในห้องนี้ใครตัดสินใจเพราะว่าอยากมีรายได้บ้างคะ โอ้เยอะมากๆเลยนะคะไหนขอดูมือคนที่ชอบนวัตกรรมหน่อยตัดสินใจเพราะนวัตกรรมเออเห็นไหมก็มีถูกไหมคะแล้วคนสุดท้ายประเภทที่สามทั้งสองอย่างเลยจ้ะมีไหมเออโอ้ทั้งห้องเลยทีนี้ <laughs> โอเคนั่นแหละนะคะจากนั้นเรามานะคะแยกประเภทนะคะเพื่อง่ายต่อการโทรนัดหมายแล้วก็เปิดใจบางทีเขาอยากมีรายได้ไอเราก็หวังดีไงเออนะคะไปบอกนวัตกรรมเขาอะไรแบบเนี้ยสุดท้ายเขาเปิดใจเราไหม ไม่เออโอเคถูกต้องมากๆโอเคนะคะต่อมานะคะ step ต่อมาทำอะไรคะ โทรนัดเลยเลยโอเคนะคะการโทรนัดหมายไหนในห้องนี้ทุกคนโทรนัดหมายกันอยู่แล้วใช่ไหมคะ ส่วนใหญ่มาไหม อ่ะแบบเนาะไม่มานะคะโอเคมาไหมคะ มาบ้างไม่มาบ้าง เออมาโอเคหลังจากนี้เราจะโทรให้เขามาให้ได้เอาไหมคะ เออหลังจากนี้ออกจากคอร์สเนี้ยทุกคนกลับไปโทรพี่เป็นเชื่อว่าเออมาแน่นอนเอาหรือเอา อ่าโอเคนะคะจริงๆการโทรนัดหมายเนี่ยนะคะหลายๆคนอาจจะโทรแล้วแหละอ่าอาจจะมีถูกบ้างไม่ ผิดบ้างนะคะการโทรนัดหมายจริงๆควรใช้น้ำเสียงที่ตื่นเต้นและเป็นธรรมชาตินะคะบางทีนะคะตอนก่อนจะมาทำธุรกิจใช่ไหมเอออยู่กับเพื่อนเรียกเมะเมะดาเมะตีอะไรแบบเนี้ยเออนะคะกะหัวเราะนะคะแต่พอมาทำธุรกิจพอโทรนัดหมายเรียกว่าคุณดา คุณตี อ่าตายตั้งแต่ด่านแรกแล้วนะคะเพราะฉะนั้นเรียกแม่ก็เรียกไปเลยเรียกอีก็เรียกอีไปเลยโอเคหรือโอเคนะคะโอเคนะคะนี่ก็คือนะคะสิ่งการโทรนัดหมายนะคะการโทรนัดหมายแน่นอนมันไม่ใช่การโทรเล่านะคะบางคนตื่นเต้นเล่าไปหมดบริษัทชื่ออะไรท่านประธานชื่ออะไรนวัตกรรมมีอะไรบ้างสุดท้ายเขามาไหม เออชื่อมันก็บอกอยู่แล้วว่าการโทรนัดไม่ใช่การโทรเล่า get หรือ get ค่ะข้อนี้เออหลายคนตื่นเต้นเนี่ยเออพอสมัครมาแรกๆก็บอกไปหมดเลยนะคะเออนะคะอันนี้ก็มินก็เคยเป็นมาก่อนนะคะโอเคต่อมานะคะใช้น้ำเสียงเป็นธรรมชาตินะคะแล้วก็เช็คฟอร์มเนี่ยว่าปลายสายทำอะไรอยู่เขาสะดวกคุยหรือเปล่านะคะแนะนำเลยตอนที่โทรนะคะให้ฟังเรื่องเขาก่อนอย่าเข้าเรื่องงานก่อนนะคะ ให้ฟังเขาให้เยอะว่าเขาจะพูดถึงอะไรพอเขาหมดมุกปุ๊บเขาจะถามว่าโทรมาทำไมอ่าพอโทรมาทำไมนั่นแหละมันคือการเปิดประเด็นให้เรานัดเขาแล้ว get หรือ get โอเคไม่ใช่ว่าโทรไปเฮ้ยมึงอยากได้ตังค์ไหมเออเล่าไปกูเจอธุรกิจมาแล้วเนี่ยเอออะไรของมันวะงงไหมทีนี้งงอยู่ดีๆไม่ถามอะไรเลยมาบอกธุรกิจเลยงงไหมคะทีนี้โอเคนะคะแล้วก็นะคะไม่หลอกไปกินกาแฟ เออไหนในห้องนี้มีใครเคยโดนเคยโดนชวนว่าให้มากินกาแฟเป็นเพื่อนหน่อยไหมไหม เออมี มีด้วยเหรอคะเออมีด้วยจริงๆนะคะเออฉันก็โดนเหมือนกัน <laughs> โอเคนะคะแล้วก็ไม่ส่งข้อมูลใดๆทั้งสิ้นนะคะบางคนส่งเออมึงพอตอนที่โทรนัดหมายใช่ไหมคะหลายคนจะตกหลุมพรางข้อนี้เวลาที่โทรนัดเพื่อนก็อยากรู้ไอเราก็พลาดไปแล้วนะคะโดยการที่บอกเลยว่าบริษัทชื่ออะไรนะคะทีเนี้ยพอเพื่อนไป search ขึ้นมาหมดเลยพันธงพันทิปโอเคไหมคะขึ้นมาหมดเลยทีนี้อ่ะโอเคนะคะทีนี้ก็จะเป็นสคริปต์การโทรนัดหมายและนะคะอ่ะโอเคอันนี้ก็เดี๋ยวพี่จะสาธิตให้ดูนะคะวิธีการโทรนัดหมายนะคะจริงๆไม่มีถูกไม่มีผิดนะคะการโทรนัดหมายจะมีทั้งหมดสองประเภทนะคะหนึ่งการโทรนัดหมายคนที่นะคะเป็นเพื่อนเราคนที่เรารักนะคะแล้วก็เอ่อ คนที่เรานับคนที่นับถือเรานะคะโอเคนะคะอันแรกก็เคยจะเป็นเหมือนเพื่อนอะไรแบบนี้นะคะโอเคเราก็โทรไปเลยนะคะทีนี้เราก็ฟังเขาก่อนว่าเขาจะพูดถึงอะไรฟังเขาก่อนนะฟังว่าเขาจะพูดอะไรนะคะจากนั้น นะคะใช้วิธีการ นะถามเขาว่าตอนนี้เขาทำอะไรอยู่ทำอาชีพอะไรอยู่นะคะแล้วก็ถ้าสมมติว่าเขาถามเออโทรมาทำไมทีนี้เราก็เข้าเรื่องเลยเปิดประเด็นได้เลยนะคะว่าเออเนี่ยฉันเจอธุรกิจตัวหนึ่งหรือว่าเจอสิ่งดีๆมาบอกนะคะแต่ทีเนี้ย นะคะยังไม่ต้องทำก่อนนะคะยังไม่ต้องทำก่อนให้มาฟังให้มาเรียนรู้ก่อนไหนใครโดนคำนี้มาบ้าง เออโดนเหมือนกันให้มาฟังก่อนให้มาเรียนรู้งานก่อนอย่าเพิ่งทำแล้วมาไหมมาถูกต้อง อะไรที่คนไม่ให้มามันจะมาจริงหรือจริงเฮ้ยแต่ถ้าบอกเฮ้ยมาตะมาตะมันมาไหม ไม่มาเห็นไหมโอเคนะคะเพราะฉะนั้นเขาเรียกว่า keyword คำนี้แหละนะคะแต่ว่าอันนี้จะเป็น trick นะคะคือเอ่อถ้าสมมติว่าเนี่ยให้เขามาฟังก่อนอย่าเพิ่งทำนะคะแต่ถ้าชอบใช่ยังไงก็ทำไม่ชอบไม่ใช่ก็ไม่เป็นไรเลยโอเคอย่างน้อยได้มาเจอกันได้มาพูดคุยกันคิดถึงนี่อ่าอะไรประมาณเนี้ยเออไม่ได้เจอกันนานตั้งแต่เรียนจบมาไม่ไม่เจอกันนานมากอ่าอะไรแบบเนี้ยนะคะโอเคนะต่อมาจะเป็นสคริปต์คนที่เรานับถือมีไหมที่เป็นรุ่นพี่สมัยเรียนรุ่นพี่เอ่อตามหมู่บ้านตาม อะไรแบบเนี้ยตามคณะหรือว่า โอเคเจ้าของตลาดอะไรแบบนี้ค่ะมีไหม มีไหมคะในรายชื่อของเรามีไหม อ่ะมีนะคะแล้วเรานัดหมายยังไงรู้ไหมคะการนัดหมายอันเนี้ยก็เหมือนกันกับเมื่อกี้แต่จะใช้ keyword ทองคำว่าวันเนี้ยมิ้นเลือกโทรหาพี่คนแรกเลยวันเนี้ยมิ้นไปเจอธุรกิจตัวหนึ่งเจอพี่คนหนึ่งใน TikTok ที่เขาอะทำให้ใครหลายๆคนมีรายได้เข้ามาบางคนสองวันแสนสิบเอ็ดวันแสนอยากรู้เหมือนกันว่าเขาทำแบบไหนนะคะวันเนี้ยมิ้นเลือกที่พาพี่ไปฟังด้วยกันแต่ถ้าชอบเราจะได้ทำด้วยกันแต่ไม่ชอบเราก็ไม่ต้องทำแค่นี้เลยได้เลยได้ get หรือ get นะคะโอเคนะคะการ list รายชื่อก็จะมี step แค่นี้การคัดโอเคการ list การคัดคนเกรด A การวิเคราะห์แล้วก็การโทรนัดหมายมิ้นเชื่อเลยว่าถ้าทุกคนทำตามเนี้ยทุกคนสำเร็จได้แน่นอนปิด เอ็ม ดี กันทุกคนนะคะแล้วก็คอร์สหน้าเชื่อว่าหลายๆคนในห้องเนี้ยออกไปแล้วจบแสนขอขอบคุณนะคะแล้วเจอกันที่ความสำเร็จค่ะ
เสียงปรบมือหน่อยครับกับโค้ชพี่มิน โชคดีนะ เป็นไงบ้างสุดยอดไหม ใครได้ร้อยรายชื่อบ้าง เมื่อกี้พี่มินได้เขียนกี่รายชื่อนะ บางคนสามรายชื่อใช่ไหมห้ารายชื่อใช่ไหมแต่รู้หรือยังว่าหลังจากนี้เราต้องริดรายชื่อยังไง ฝั่งนี้รู้แล้ว ฝั่งนี้รู้ยัง รู้จริงเปล่าผมไปแอบยืนดูอยู่ข้างหลังนะเมื่อกี้ว่าใครเขียนกี่ชื่อ เนี่ยไปแอบยืนดูเฉพาะโซนนี้แหละเมื่อกี้ไปยืนดูอยู่นะครับยอมรับมาซะดีๆใครยังไม่เขียน เขียนทุกคนใช่ไหมอ่ะ